โอเค เอาเลย
โอ้ อยู่แล้ว ตัวตึงของห้อง
ยก โดนวง
โดน
ค่อยๆเช็ดผ้า
ถ้าเป็นระยะแรกเลยคุณ
งั้นขึ้นไปสู้ไม่ได้หรอมั้ง18 <coughs> ระยะ6เมตรครับ สวย นี่ครับตีติดครับ โอ้โห ทัวร์เอสถอยมาใหม่ครับ ขนาด73นะครับ
แตกสุดในรุ่น
จิบเหยียบใหม่ชิ
มีคนเดียวที่ใช้
เป็น5แต้มนะครับ วันนี้แข่งกับชี้2คน คนใดคนหนึ่งต้องได้คะแนนแน่ครับวันนี้ ระยะ8เมตร
กับโปรตีน
ยัง ลายไม่ตรง น้ำหนักใช้ได้อยู่ นี้ไม่ถึง ระยะไกลมันอาจจะ ค่อยๆปรับเอา มีใครเอาอะไรไหม
ลงมีรถอะไรบ้างวันนี้
นี่เหรอมีโกโก้กับสลิม2ตัว
เอาโกโก้
เอาครับ ระยะ7เมตรครับคอส ฐานตียกข้ามแก่นครับ ยกสวย โอ้โห ถ้าเป็นระยะแรกนี่ได้แต้มนะครับ ระยะแบบนี้ไม่ได้แต้ม ไม่มีทุเรียนเหรอ
จานตอนนี้มีโกโก้บลูเบอร์รี่แล้วก็สลิมสามตัว
สามอย่าง มีอะไรกินชิ เอาบูให้ครูก็ได้ เดี๋ยวคอสที่อะไร เอาไปเลยเดี๋ยวคุณจัดการเอง ยัง
โกโก้หรือช็อกโกแลตมาชิ
เหมือนกาแฟ
ลุงกาแฟลุง
มีกาแฟด้วยเหรอ
นี่ผมกาแฟ ไม่ลุง
จานมีโกโก้บลูเบอร์รี่แล้วก็สลิม
ไม่ค่อยแต้มนะไม่ค่อย
อันนี้กาแฟหรือโกโก้เนี่ย
โกโก้จาน
โกโก้เนี่ยเจ๊
ผมกินเป็นกาแฟนะ
ไม่บางคนก็ว่ากาแฟ เขาเขียนโกโก้นะกาแฟ บางคนกินบอก
กินกาแฟจิเล่นทั้งคืนเลยวันนี้ ไม่ต้องกลับบ้านนะเล่นกับครูดิด
เอาตี 5เลย
<laughs> มาดูต่อครับคอร์ส โอ้โห ลายตรงดีกว่าเดิมทุกลูกเลยแต่แค่น้ำหนัก แต่น้ำหนักมันก็668ไม่ใช่เหรอ
อะไรวะ ถ้าได้ฐานกลาง
จานเลิกเย็นทุกวันเลย
ทุกวัน
ไม่เย็นครับมืดครับ
มันต้องซ้อมกีฬา
ต้องคอยดูเด็กๆเนี่ย
มาน้อยมามากแต่ก็มาเล่น
เล่นกี่โมงอาจารย์
ไม่ประมาณ2 ทุ่มเกือบ2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
เกือบ2 ทุ่ม แต่บางที่ถ้าเขาอยู่บ้านกับพ่อเขาพาซ้อมเนี่ยเขาก็ซ้อมถึงเที่ยงคืนเลยที่บ้านกับลูกถ้ามีสนามที่บ้าน
สนามตรงนี้เหรอ
ถ้ามีที่บ้านของตัวเอง
สนามเปตอง
อย่างคอก็มีสนามที่บ้านก็5-6 ทุ่ม
ครับ
นี่ครับลอยสวย
ลงเล่นเปล่าลงเล่นเปล่า
กี่แต้ม8 แต้ม
เอาลองเล่น
100ลุง เดี๋ยวนี้ผมต้องเอาอาชีพนี้เป็นธุรกิจของผมแล้ว
ต้องฝึกฝีมือ
อือหือ
ครับ
อร่อยเปล่า
อร่อยไหม
แบบ
นี่อันนี้อร่อย มันเป็นพวกลอดช่องอ่ะ ทำไมไม่เอาเนี่ย
หมดแล้วคุณ
หมดยังไงเต็มเลย
อะไร ตัวไม่ถึงมองไม่เห็น
ไม่บอก เหรอไม่บอกครูเนี่ยเอาเนี้ยอร่อย
ไม่แบบวางปูเหมือนเล่นกับเด็ก
ใช่ ก็ลงมาแล้ว
ระยะแรกเลยคอส
เด็กน้อยอ่ะ
เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้มันสูงไม่สูงนะแค่นี้อ่ะ
โอ้ลาปรับ2 วัน
เปลี่ยนแล้ว
ยัง
ดูยังไงจะดูดิ
สวย หนึ่งแต้ม ก็ได้อยู่นะคอส
73พอดีมือผมเลย เหมือน shooting อ่ะ
อืม
ผมจับ shooting แล้วพอดีเลย
เอ้า
อ้าว
อะไรเนี่ย
น้ำใครอ่ะ
น้ำ
ฮะ น้ำเปล่าใคร
ระยะ8 เมตรครับ
ในมือนี่
ร้อย รอยดีอยู่เลยลูกเนี้ย ซื้อมาใหม่เป็นอย่างนี้แหละค่อยๆปรับ ต่อไปตีข้าม
แต้มหนึ่ง
ใช่
เข้า สี่ต่อ แต้มเดียว
ชนะไปเลย
เมื่อวานผมไม่ตีขาเลย
เกือบไปถึงเช้าอ่ะ
ตีขาสามยกข้าม
สองแบบสองสองสองรอบ
ทั้งลูกทั้งแก่นเลย
อุ้ย
ไม่อะไรไม่อะไร
ต่ำป่ะ
ต้องแรงกว่านี้
เดียว
เล่นเลย
เดี๋ยวเรา
เอาเลย
ได้เว้ย อ้าว
แต้มหนึ่ง
อีก
เอาไม่จริงมาดูครับ
สวย3แต้มเป็น11ใช่ไหม
สองครับ
12 20ขึ้นนะลูกใหม่
ขอโทษ
ไม่ใช่
20ขึ้น
โดนเท้าหน่อยไม่เป็นไร
ระวังด้วยระวังด้วย
ไม่ได้
แล้วกู
อู้ทั้งคู่เยอะมาก
เจ็บไหมเนี่ยเอาจริงๆกูขอโทษ
เรา
เอาใจตังค์เหรอ เอาจริงๆเจ็บ
คนหาอะไรเจ็บก็ต้องโกหก
ระยะ8เมตร โอ้ยแบ็กติดครับ1แต้ม
ชิบหายตั้ง หลบข้างนั้นนี่ก็ยังดีนะ 13
13
อะไรวะนี่หลบได้หน่อยลูก เป่าหูแล้ว
ระยะ9เมตร สวย นิดเดียวครับ
ลายตรงจัดเลย
ลายตรงต่อไปตีแกน
แล้วลูกใหม่ๆมันจะจับกระชับมือแล้วก็เลยนี่เราเปิดไม่ตรง
ทำข้างหน้าให้ดีตีแก่น ให้มันเรียบๆ ของเก่าไปไหนแล้วครับไม่ได้ไลฟ์เหรอเอาของเก่า ไลฟ์ไม่ได้ครับพอดี มันฟ้องว่า อายุยังไม่ถึงเกณฑ์นะครับอันเก่า ของผมก็งงเหมือนกันก็เลย ใช้อันใหม่ครับ แต่จริงๆอายุก็35แล้ว <laughs> อันเก่ามันเป็นเด็กเขาบอก <laughs> เอาครับมาดูครับคอร์สระยะ6เมตรครับฐานตีแก่นครับ วันนี้จากไม่เคยตีแก่นโดนนะ มาแล้ว5แต้ม
มันหลุดตรงนั้นว่าที่เขาเหลือง
9 ได้เล่นไหมวันนี้9ไม่ได้มาครับต้นเดือนมิถุนาไปแข่งที่สิงห์ไหม
เราได้
ไม่ได้ไปเลยครับ
เออว่ะ
ไปแข่งรอแข่งที่ชลบุรีเนี่ย ต้นเดือนสิงหาเนี่ย ส่วนเดือนมิถุนาไม่ได้ไปครับ เอาครับ5แต้ม เป็น17แล้วครับ18คะแนนครับได้จากตีแก่นนะครับ ฮอต น้ำหนักได้อ่ะ
เริ่มกะแล้ว
ลายไม่ตรง สวย เส้นยาแดงผ่าแปด
นิดเดียวเองอ่ะ
นิดเดียวอ่ะ
เกม
ใครชนะ
อีกนิดเดียวเอง
จอนครับ
เท่าไหร่อ่ะ
12
เอ้ย
เอ้ย13ครับ
ไอ้มันต้องเล่นกี่แต้มเอาตัวเมื่อกี้
เกม11แหละ
อ๋อถ้าเกม11ก็11-8ครับ
เหรอก็สูสีอยู่เลย พักก่อนก็ได้นะแป๊บนึง
2 นาที มีแรงเหลือ
พักก่อนค่อยเล่นอีกก็ได้จอนนี่ เอ้าเกมแรกนี้ชนะไม่ใช่เหรอ
ครับ
ตอนเราทำไมไม่เล่นแบบเกมแรกที่เราชนะ
ไม่รู้
วางเหนียวดิ วางแบบเข้าดีๆ
ครับ
เดี๋ยวค่อยเอาใหม่เอาครับมาดูครับระยะ9เมตร สวย
อุ้ยนิดเดียว
ลอยดีตลอดเลย
คอส
เอาต่อไปขอได้17มาดูว่าซูชิวันนี้
8 ครับ 8 8
ขอได้18มาดูว่าซูชิจะ ผ่าน18ได้หรือเปล่าครับวันนี้วัดกันที่ฝีมืออย่างเดียวนะครับ แล้วนี่กลับตอนไหน
อีกแล้วครับ
อ๋อรอพี่ใช่ไหม
ครับ
พี่เขาทำอะไร
น่าจะเล่นเกมครับ
อยู่ห้องคุยกเหรอ
ห้องหวยครับ
อ๋อ เอาครับมาดูครับซูชิลูกนี้ ยกมาหูย1แต้ม
แต้มหนึ่ง ต่อไปใครต่อครู
ยกมา3แต้มครูลองดูต่อไป
ครับ
จบนี่เดี๋ยวครูลองดูให้ ถ้าเราไม่ลองครั้งแรกเราก็จะไม่รู้ แต่ถ้าเราลองแล้ว เราจะได้รู้ว่าต่อไปเราจะได้มาฝึกเรื่อยๆใช่ไหม
ผมเคยเล่นอยู่โรงเรียนเก่า
มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
ไม่ครูเล่นกันเองนี่แหละ
อ๋อ
ได้สี่แล้วเว้ย
4แล้วชิ
ขีดเอาไม้ขีดเส้นเนาะ
ได้ ตกหน้าวงด้วย เป็น7คะแนน
เร็ววะ
อาซีเปล่าวะ อาซีเปล่าวะ
ร้อยมะโอ้โห10คะแนนครับฐานแรกชิไม่ธรรมดาครับ
ใช่แล้ว
10พอต้องไปแก้เดี่ยวแล้วเนี่ยดูแล้ว
ยังไม่จบครับ ปล่อยลูกพุ่งแข่ง
ไอ้ข้ามแก่นคอส
หมดยัง
หมดแล้ว ยังไม่จบคอสบอกว่ายังไม่จบครับ ชิอาจจะได้ฐานแรกแล้วก็ เงียบเลยหรือเปล่า <laughs> เอาชิฐานนี้ต้องเอาน้ำหนักนะ น้ำหนักให้ถึงครับซูชิ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนดูนะครับ ชินี่เห็นไหมฐานแรกได้คะแนนนะแต่ฐานสองแบบนี้ไม่ได้นะครับ ข้าม ชิต้องข้ามแก่นให้ได้ชิ เปิดมือสะบัดข้อช้าๆลอยๆดึงจังหวะ FC ขอบคุณนะครับ FC ชิ ลูกนี้เลย
กูรู้ให้มัน
เอาครับมาดูระยะ8เมตรนะครับ ซูชิจะ แซงคอนหรือเปล่าครับ ซูชิ ยกล้อ นี่ครับบอกแล้วฐานแรกทำคะแนนได้เยอะครับ ฐาน2ยังไม่ได้คะแนนครับซูชิ แต่ซูชิยังเหลืออีก หลายฐานครับอีก3ฐานครับ ต้องทำคะแนนให้ได้มากกว่า8นะครับที่เหลือ ชิร้อยลูกนี้นี่เห็นไหมครับโดนแก่นแบบนี้ก็ไม่ได้คะแนนนะครับ ไม่ได้คะแนนนะครับ ต่อไปสถานีที่3ครับตีลูกกลาง
เดินแก่น โห
อุติวัฒน์ค่ะ <laughs> เอาครับมาดูครับ ชินี่ครับ3แต้มเป็น13ระยะ7เมตรครับ เลยครับชิ ชี้สวย
อุ้ยลูกไม่หมุนเลยอ่ะ
ซัดติดเลยนะครับแต่ช็อต2ลูกไม่ได้แต้มครับสวัสดีครับน้องเสียงซอ
ลูกนั้นลูกนั้น
สวัสดีขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อันนี้ก็ซ้อม shooting ครับที่โรงเรียนนะครับ ซ้อม เตรียมไปแข่งนะครับเดือนสิงหา เป็นกีฬาของจังหวัดชลบุรีครับ เหมือนลูกขยับคอร์สช่องไม่ตรงช่องไม่เท่ากัน ลูกฝั่งนั้นแหละที่จับมันขยับ โอเคครับจะได้พอดี What game this is ชิ Shooting
หมดเลยอ่ะ
100 คะแนนเต็ม100นะครับ Shooting แต่อยู่ที่ว่านักกีฬาจะได้กี่คะแนนนะครับ เอาครับสถานีที่4ครับตียกข้ามลูกครับ ซูชิ ยกโอ้ย3แต้มเป็น16ชี้ต้องการตีอีกลูกเดียวครับถ้าตีสกิดยังไม่ชนะนะครับ16คะแนนแล้วนะครับชี้ สถานีระยะที่2ครับ7 เมตรครับซูชิ ลูกนี้ โอ้ยยังครับคอส เสียวเลยครับถ้าชี้ตีได้ลูกนี้ก็คือชี้จะได้เป็นเก็บคะแนนที่1นะครับให้ตัวเองนะครับ ตอนนี้ภูยังนำอยู่2คะแนนนะครับ
แล้วมึงโดนแก่นก็ชนะเลยอ่ะ
ระยะ
ใจเย็นเพื่อน
8 เมตรครับซูชิ
พี่คอร์สหวนแล้ว
ชี้ยกมาโอ้ยังครับยัง ชี้ต้องการอีกระยะเดียวครับจะชนะคอสนะครับแต่ กำลังลุ้นอยู่ครับถ้าทำไม่ได้ฐานนี้ก็ไปลุ้นฐานตีแก่นนะครับ คะแนนตอนนี้16-18นะครับ ชี้สวยโอ้โหยังครับไปลุ้นฐานตีแก่นครับ ถ้าตีโดนระยะเดียวคือชนะไปเลยนะครับ เอาครับนี่ครับลุ้นครับคอร์สก็ลุ้นเหมือนกันครับชี้ก็ลุ้นครับ อันนี้เป็นการคัดเลือกนะครับ ลูกพอเล่นเข้ามือไหมครับ เข้ามือครับคุณแม่คอร์สบอกว่า จับถนัดแต่ ตีลอยดีมากเลยแต่เพิ่งเล่นครั้งแรกนะครับเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆน่าจะดีขึ้น เขาบอกว่าเขาชอบอยู่ครับ ใน73สวัสดีครับน้องนาย เห็นซ้อม ฟิตมากเลยน้องนาย เชะยังครับ วันนี้ตีได้18แต่ ตีดีทุกลูก
พี่คอร์สหวนแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ระยะ 7 เมตร
เฮ้ยไม่ออกกำลังกายบ้างพี่ติ
นะ
ไม่ออกกำลังกายมั้งเหรอ
เดี๋ยวหาเวลาไปโย
โอเคโอเค
ยัง เอาชี้อีกแต้มอีกระยะเดียว ถ้าชี้ตีโดนชนะเลยนะครับถ้าตีไม่โดนก็ต้องไปลุ้นระยะสุดท้ายครับตอนนี้คอส ไม่อยากดูนะครับ น่าจะยังไม่ชินมือใช่ครับคุณแม่ครับ เสาร์อาทิตย์ไปไหนบิ๊ก
วันนี้ที่แรกจะไปเยาวราช พี่อ้อมหักไม่มาแล้ว ใครจะไปดูพระ
ไปดูทองเหรอ
ฮะ
ไปดูทองเหรอ
ทองหายแล้ววันเนี้ย
เหรอ
ไปนวัตกรรมจะเสร็จแล้วนะเขาให้ส่งวันที่6 อ่ะ
อ๋อ ส่งนี่ส่ง
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูป
ไปแพร่กษาด้วยใช่ไหม
แพร่กษาผมไม่ไป
เอ้าเห็นพี่นกเขาส่งลงครับประกวดนวัตกรรม
ปรากฏนวัตกรรมมาผมแต่ผมจะให้พลอยเอาไปส่งให้
อ๋อ เอาระยะสุดท้ายครับถ้าตีโดนชนะเลยนะครับ
60 แผ่นเนี่ยผมยังเครียดอยู่เลยติ
หรือ
มันน้อยไป
สวยเอ้าขอชนะได้1คะแนนวันนี้โอ้ ชี้แบบตีได้คะแนนเยอะตั้งแต่แรกครับ โอ้เสียดายครับ
เดี่ยวต่อ
เดี๋ยว
คัดเดี่ยว
ต่อไปจะคัดเดี่ยวต่อนะครับ คัด shooting เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลองสอนน้องใหม่ที สักหนึ่งระยะ แรก ขอบคุณนะครับเดี๋ยวลองสอนน้องใหม่ครับน้องกังฟูนะครับ น้องใหม่ของเราครับเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ
เอาตีเลยเอา
ยกให้ถึงวงนะกังฟู
ยกให้ถึงลูกยกให้ถึงลูก
เปิดมือช้าๆลอยๆนี่ครับน้องใหม่ครับวันนี้ นี่ครับท่าไม่เหมือนใครครับ ยกมาไม่ถึงใจเย็นคอสบอกน้องหน่อย เอาให้ถึงวงก่อนใจเย็นเปิดมือสูงขึ้นนิดนึงสะบัดข้อเอา
วงแรกวงแรกก่อนวงแรกก่อน
วงแรกก่อนเอาแค่วงแรกก่อนวันนี้
ยังไงก็ได้ให้อยู่ใน
นี่ครับน้องกังฟูครับมาใหม่ครับ ยังเอาใหม่ยกให้ถึงขอให้ยกให้ถึงลูก
ยกให้ถึง
เอาไง
จุดเนี้ย
เอ็งโยนมาให้ตกตรงนี้
เอาให้เข้าในทราย
ตีมาให้อยู่ตรงเนี้ย
เอาให้เข้าในทราย
ตีมาให้โดนตรงทรายอ่ะ
นั่นแหละโอ้ยนะแล้วครับเห็นไหมครับมาใหม่ก็เป็นนะครับจอนนี่ขอลูกหนึ่งลูกไปสอนจอนนี่หน่อย
จอนนี่โหเป็นอยู่แล้ว
ขอจอนนี่หน่อยครับหนึ่งลูกครับเดี๋ยวจะคัดเดี่ยว ทำได้เหมือนกันนะครับนักกีฬาถ้ารุ่นพี่เก่งรุ่นน้องก็ตามไปด้วยครับ ต่อไปจอนนี่ครับมือปราบครับ
จอนนี่มือปราบ
จอนป้าป้า
แต่กังฟูยังไม่มีฉายาเขานะ ก็กังฟูก็ได้มั้ง จอนนี่เอาเดี๋ยว ชิเอาออกก่อน
ยกเอาให้ถึงในวง
อันนี้ไม่ได้คะแนนนะ
เพราะว่าตกนอกวง
ตกให้ถึงวงเลย
ยกลอยๆอ่ะเหมือนเองฮาร์ปอ่ะ
ยกลอยๆเหมือนฟูอ่ะเหมือนมา
เหมือนเองฮาร์ป
ไม่ถึงวงให้ตกให้ถึงวงเลยเดินมาดูก่อนก็ได้นี่ เอาใหม่เอาใหม่ ขอแค่ลูกเดียวครับเดี๋ยวจะลงไลน์แล้ว นี่เห็นไหมแบบขอละ
แล้วลูกขอตั้งข่าวจั่วดิ
ไปเอาไปขัดเลยไปที่ดอกนี่
Shooting ขัดก็ ทีนิดนึงก็ออกแล้วไง
ขัดปั๊บลูก
นี่เปิดมือหนึ่งตึงสูง นั่นแหละโอ้ยเลยแล้วเอาใหม่เอาใหม่
เออ นั่นแหละเหมือนแค่
แบบนี้เลยเข้าใจไหมชินี่ เดี๋ยวเวลาเราต้องไปตีด้วย
เออ
เผื่อเวลาจำเป็นเราไปแข่งเราต้องตี
เฮ้ย นี่ทำดอกอาชี
ขอ โดนสักหนึ่งลูกอ่ะ ชี้คอทำให้จอนนี่โดนหนึ่งลูกเดี๋ยวจะได้คัดเดียว ช่วยจอนนี่ให้โดนหนึ่งลูก
น่ะเองคิดว่าอันนี้เป็นแก่นละกันเองยกให้ถึงอ่ะ
โดน
ยัง
ไอ้
จอนนี่ก้มลงนิดนึงแล้วก็ปล่อยโยกตัวช่วยด้วย
ฮาร์ปอ่ะ
เนี่ย
ยกไม่ใช่ตัวเราแข็งทื่อนะโยกตามลูกนิดนึง นั่นแหละเห็นไหมใกล้แล้วเอาใหม่
อยู่ก็นั่นแหละ
ขอแค่ลูกเดียวครับอันนี้น้องใหม่เลยครับยังไม่เคยตีนะครับ ยังไม่เคยตีนะครับแค่มาฝึกวางครับเพิ่งเข้ามาใหม่ครับจอนนี่ครับ ขอหนึ่งลูกครับจอห์นนี่ครับ นิดเดียวจริงๆนะทุกลูกเลยครับ
ไม่โดนมีฟูลแบ็กอะ
มีแต่นี่ ลูกนี้นี่ครับตีติดครับมาใหม่ครับโอ้โหจอห์นนี่
ขับตีลูก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณบิ๊กเบิ้มนะครับที่ส่งดอกกุหลาบเป็นกำลังใจให้นะครับ อยากเห็นมือแม่นๆหน่อยเอาเมื่อกี้เด็กใหม่ครับมือแม่นแข่งกันไปแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับผม ชี้พอยัง
พอแล้วครับเดี๋ยวเลยครับ
พอแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาดูคัดเดี่ยวใหม่นะครับเดี๋ยวมาไลฟ์ให้ใหม่นะครับขอ ให้นักกีฬาเตรียมตัวก่อนนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ